หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ววันนี้นะครับพอดีมีเหตุนิดๆหน่อยๆนะครับก็เลยจะมาเล่าคุยกับเพื่อนๆนะครับสำหรับเจ้าปืนตัวนี้ก็คือ M1911A1 จากค่าย WE ไต้หวันนั่นเองนะครับก็คือครั้งที่แล้วที่ผม ทำคลิป แก้ไขสไลด์วิ่งเบาแล้วก็ยิงลูกออกเบาทำให้ สไลด์ไม่ทำงานไม่เต็มสมบูรณ์แบบสไลด์ไม่ค้างบ้างอะไรอย่างนี้เพราะแก๊สมันเบานะครับแรงอัดใน กระบอกสูบมันไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับก็ได้ทำการแก้ไขเปลี่ยนกระบอกสูบเปลี่ยนยางปากแม็กไปให้เพื่อนดูแล้วนะครับทีนี้เนี่ย ผมได้ทดสอบไปเบื้องต้นก็คือยิงให้เพื่อนๆดูแล้วใช่ไหมครับทีนี้ผมก็เลยเอาไปทดสอบข้างนอกก็คือยิงลูกปกตินะครับทีนี้ก็เกิดเหตุว่า บางทีลูกออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับแล้วก็ มีการเนี่ย ลูกสูบมันค้างครับก็คือลูกสูบมันค้างอย่างเงี้ยครับลูกสูบมันค้างคือไม่ถอยสุดนะเวลามันค้างเวลามันหมดลูกหมดแล้วค้างสไลด์ใช่ไหมมันไม่ถอยสุดนั่นเองนะครับก็เลยคิดว่าหรือจะเป็นสปริงหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเช็คดูผลปรากฏว่า ลูกสูบตัวนี้มันมีปัญหาเล็กน้อยครับงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะคุยต่อเดี๋ยวผมถอดรื้ออะไรให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาคุยไปพร้อมกันแล้วกันนะครับ ในส่วนของการรื้อการถอดนั้นก็เคยทำให้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ก็ลองหาดูได้นะครับเดี๋ยวไงถอดก่อนแล้วค่อยมาคุยกันต่อนะครับ โอเคเพื่อนๆก็ถอดมาเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าปืนตัวนี้ก็คือ M1911A1 จากค่าย WE ไต้หวันนั่นเองนะครับซึ่งสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผม มาแก้ไขเรื่องสไลด์วิ่งเบาเนาะก็ทำการเปลี่ยนกระบอกสูบเปลี่ยน ยางปากแม็กไปนะครับก็ได้ทดสอบเพื่อนดูในคลิปไปแล้วนะครับว่ามันก็ยิงได้นะครับแล้วก็แรงกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้พอผมไปทดสอบด้านนอกโดยใช้ลูกใส่ลูกยิงนะครับ มันก็ยิงได้ตอนแรกมันยิงได้ครับแล้วทีนี้มันก็เกิดปัญหาคือลูกมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือพอมันหมดลูกสุดท้ายอ่ะพอมันค้างสไลด์ปึ้งไอเนี่ยมันไม่ถอยกลับลูกกระบอกสูบไม่ถอยกลับเข้ามาใน โครงสูบมันนะครับผมก็เลยเกิดอะไรขึ้นวะก็เลยลองวิเคราะห์ดู ตอนแรกก็คิดว่าที่กระบอกสูบ ไม่วิ่งกลับอ่ะอาจจะเป็นเพราะสปริงลูกสูบหรือเปล่าเพราะมันอ่อนนิ่มหรือเปล่าแต่ตัวนี้ผมเป็นตัวแข็งแล้วนะครับไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะผมก็เลยลองสั่งมาเป็นขนาด 120% เขาบอกไว้นะครับปรากฏว่า 120% อ่ะมันนิ่มกว่าอันนี้อีกแสดงว่าตัวนี้น่าจะ140หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมซื้อมานานแล้วตัวเนี้ย ก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่สปริงลูกสูบละ ก็เลยคิดว่าหรือว่าเพราะว่ายางฮอปเพราะยางฮอปตัวนี้มันเป็นยางฮอปแต่งมันอาจจะแน่นกับไอ้นี่นะครับผมก็เลยลองทดสอบเช็คดูก็คิดว่าไม่น่าใช่นะครับ ทีนี้ผมก็เลย เอากระบอกสูบอันเก่าคือตัวเนี้ยมันเป็นของ V ใช่ไหมแต่กระบอกสูบ V ที่บอกไปคือมันหาไม่ได้ผมเลยกระบอกสูบเบลมาซึ่งกระบอกสูบตัวเก่าเป็นของเบลรุ่นเก่า10 ปีได้10 กว่าปีได้รุ่นเก่าเลยนะมาใช้มันก็ใช้ได้นะครับก็เลยเอากลับมาลองดูปรากฏว่า มันก็โอเคนะมันก็ถอยกลับปกติสมบูรณ์เพียงแต่ว่า มันไม่แรงนั่นเองอ่ะคือมันไม่แรงอ่ะแต่กระบอกสูบไม่ติดตรงนี้อ่ะถอยคืนตลอดนะครับ ทีนี้ก็เลยลองมาวิเคราะห์ดูผลปรากฏว่าผมคิดว่านะครับก็คือ ลองทดสอบดูแล้วปรากฏว่ายางหัวสูบแล้วก็ไอ้ชุดตัวเนี้ย มันน่าจะใหญ่กว่าตัวนี้นะครับคือกระบอกสูบตัวนี้เป็นของ จีนงานจีนนะเพราะว่าถามที่ร้านแล้วเขาบอกว่าน่าจะใส่กันได้นั่นเองนะครับก็เลยใช้ตัวนี้แล้วก็ลองตัวนี้ปรากฏว่าผมว่ามันแน่นกว่ามากนะครับเวลาพอมันเข้าอยู่อย่างเนี้ยมันแน่นเห็นไหมครับ มันก็เลยแบบถอยแล้วมันติดพอมัน วิ่งไปอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ยมันติดนั่นเองนะครับก็น่าคิดจะว่านะเป็นเพราะไอ้ตัวนี้นั่นเองนะครับ คือที่กระบอกสูบเบลตัวเก่าใส่ได้ผมคิดว่ากระบอกสูบตัวนั้นน่ะมันกว้างกว่าตัวนี้ ตัวนั้นมัน10 กว่าปีแล้วเนาะมันน่าจะกว้างกว่าแล้วมันใส่ในตัวนี้ได้ ทำให้มันทำงานได้แต่ทำงานไม่ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยเพื่อนๆจะได้ไหมสีแดงตัวนี้ก็คือกระบอกหัวสูบยางหัวสูบที่ผมสั่งมาเป็นของแต่งนั่นเองนะครับซึ่งมันลองกับเบลตัวนั้นมันก็ใส่ได้แต่มันทำงานไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผมว่ากระบอกสูบตัวนี้มันน่าจะกว้างแต่ไอกระบอกสูบจีนตัวเนี้ยมันน่าจะแคบหรือว่ารุ่นใหม่ๆมันเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่ทราบนะเพราะเราไม่ใช่ช่างนะเราไม่ได้คุกคีตรงนี้ก็คือแก้ไปตามอาการของปืนของเราแต่ละกระบอกนะครับ ก็เลยเอามาลองทดสอบดูผมก็เลยจัดการโม ตัวนี้สมัยเนี่ยครับ ตอนแรกมันกว้างกว่าผมก็เลยทำการเจียออกเพราะว่าไอ้ยางโอลิงเนี่ยยังใช้ได้อยู่มันขนาดพอดีเลยล่ะผมว่ามันพอดีมันไม่ได้แน่นมากนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ผมว่าแน่นไปก็ไม่ดีนะมันจะทำงานไม่ได้ น้อยไปมันก็จะทำให้เก็บแก๊สไม่ดีนั่นเองนะครับผมก็เลยทำการโมไอ้ยางหัวสูบไอ้ตัวเนี้ย ชุดหัวสูบนี่ใหม่นะครับด้วยการเจียใหม่นะครับวิธีเจียคือ ใช้เครื่องขัดของผมอะต่อน็อตแล้วก็ตั้งกับ ปากกาจับชิ้นงานให้มั่นคงนะครับให้มันตรงนะครับแล้วก็ใช้กระดาษทรายปั่นขัดมันนะครับ มันจะได้เนียนเท่ากันหมดแต่ก็ต้องขัดไปวัดไปนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวอร์เนียไม่มีอะไรนะก็ใช้ฟุตเหล็กวัดธรรมดานะครับจนมันโอเคละผมก็เลยจัดการทดสอบดูเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ที่มันแน่นมันแน่นเพราะยางนะครับแต่ไอตัวเนี้ยพอดีละ ก็ตามนี้ก็โอเคแล้วก็เลยเอามาลองใช้ดูนะครับปรากฏว่าใช้งานได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องที่บอกก็คือ ลูกมันออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับผมคิดว่าก็เพราะว่าสืบเนื่องมาจากไอ้ตัวนี้แหละ มันอาจจะ แน่นแล้วมันทำให้มันยกขึ้นแล้วมันทำให้แบบตอนที่วิ่งอ่ะ มันไม่ได้ครับแล้วมันก็ คือองศาหรือว่าอะไรก็ตามมันไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับก็เลยสรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วผมก็เลยจัดการแก้ไขด้วยการเปลี่ยนยางหัวสูบเปลี่ยนชุดหัวสูบตัวนี้นะครับเป็นตัว งานแต่งไอตัวแต่งนะครับแล้วก็มาโมใหม่เพื่อให้มันใช้งานได้นะครับโอเค ถ้าอย่างนั้นเรามาประกอบกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับเพื่อนๆประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ หัวสูบตัวนั้นเรียบร้อยในนี้แล้วก็ใส่ตัวนี้ตัวเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองทดสอบดูกันนะครับ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็แต่อีกอย่างนะไอ้กระบอกสูบตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีนะงานจีนนะครับอย่างจีนก็คือจีนนะผมว่าแม่งก็ไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่ค่อย work นะมันเหมือนกันล้าวๆแล้วเดี๋ยวไงต้องหาลูกสูบ V ของมันจริงๆมาใช้ให้ได้ครับเพราะไม่งั้นก็จะไม่โอเคเนาะเนี่ยเวลายิงมันเป็นอย่างเงี้ยครับพอเรายิงเสร็จปึ้งพอมันค้างเนี่ย ไอเนี่ยมันจะคาเนี่ยครับ มันจะคาแต่นี่หายแล้วครับเพราะว่ามันพอดีผมทำให้มันพอดีนะเดี๋ยวลองยิงดูนะครับว่าเป็นไงนะอันนี้ใส่ลูกไว้นะครับ โอเค นี่นะครับผมมีนี่กล่องนะเดี๋ยวยิงใส่นี่นะครับ ออกทุกนัดนะครับแล้วก็กระบอกสูบไม่คาแล้วเวลาหมดเห็นไหมครับ ตอนแรกอ่ะที่ผมทดสอบยิงนะครับมันคาพอหมดมันคาพอหมดมันคาปึ้งแล้วก็ลอง ปรากฏว่าพอต่อมาลูกออกบ้างไม่ออกบ้าง ก็เลยต้องมาหาทางแก้ไขนะครับก็นี่อันนี้ออกหมดทุกนัดนะครับแล้วก็ลูกกระบอกสูบไม่คาแล้วนะเดี๋ยวรออีกแม็กนะครับ นี่รออีกแม็กนะนี่ อันนี้เป็นปากแม็กธรรมดานะเพราะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมอย่างที่เคยวิเคราะห์ไปนะคิดว่ามันน่าจะ ดีกว่านั่นเองนะครับลองดูอันนี้เหมือนกันนะครับ โอเคไม่คานะครับแล้วก็ลูกออกทุกนัดนะครับลูกออกทุกนัดนะกระบอกสูบไม่คาทำงานได้ดีแล้วนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ต้องทำยังไงนะครับ ครับเพื่อนๆก็พอจะสรุปออกมาได้ประมาณนี้นะครับอันนี้จากความเห็นส่วนตัวแล้วก็จากประสบการณ์นะครับก็คือตัวนี้ก็คืออาการตอนแรกที่เกิดขึ้นก็คือสไลด์วิ่งเบาลูกออกไม่แรงแก๊สออกไม่แรงเนื่องจากผลการวิเคราะห์ผมคิดว่ากระบอกสูบมันทำงานไม่เต็มที่นะครับ ด้วยยางหัวสูบด้วยปากยางปากแม็กด้วยกระบอกสูบด้วยอะไรประมาณนั้นที่เคยทำไปในคลิปที่แล้วเนาะก็แก้ไขไปพอแก้ไขไปแล้ว มาใช้งาน ก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่บอกในข้างต้นก็คือลูกออกบ้างไม่ออกบ้างแล้วก็มีการค้างของกระบอกสูบตัวนี้นะครับก็เลยทำการวิเคราะห์แล้วก็ได้ผลสรุปมาว่ายาง ชุดหัวสูบแล้วก็ยางหัวสูบมันใหญ่เกินไปกับกระบอกสูบตัวนี้เลยเอา หัวสูบแต่งมาโมและใส่ไปนะครับให้มันพอดีแล้วก็หลังจากนั้นทดสอบก็เลยใช้งานได้ไม่มีการค้างแล้วในส่วนของลูกออกบ้างไม่ออกบ้าง ก็น่าจะเป็นเพราะผลพวงจากที่ยางหัวสูบมันใหญ่มันเลยแบบ ทำให้องศาหรือว่าอะไรมันเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับก็เลยแบบ ขาเตะลูกเตะลูกบ้างไม่เตะลูกบ้างนะครับอันนี้ก็น่าจะการวิเคราะห์ของผมเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถูกต้องหรือเปล่าแต่ผมก็แก้ไขปัญหานี้ได้แล้วนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือผมมันไม่ใช่ช่างนะครับก็คือแก้ไขไปตามอาการแล้วก็ซ่อมไปตามที่เจอจากที่รู้มาแล้วก็ทำไป ตามที่ทำได้นะครับแล้วก็พอดีมันแก้ไขได้นะครับจากที่มีผู้รู้เคยสอนไว้นะครับผมก็มาดูแล้วก็ทำตามนั่นเองนะครับเราไม่ได้คุกคีในงานซ่อมอะไรตลอดก็คือบางครั้งเพื่อนๆถามผมผมอาจจะตอบไม่ได้นั่นเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมก็จะทำได้ส่วนที่ผมมีแล้วก็ที่เคยเจอนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับมาทำต่อเนื่องก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนี้ด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ